บับ หมดแล้วมั้ง นี่ตามมาเนี่ย ปลาอยู่ไหนวะ ปลาอยู่ไหนวะ โอ้ครับโดน เจ็บเลยครับ โดนครับ วิ่งมาหาด้วย เมื่อกี้กัดไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ผมวัดไม่ถนัดนะผมต้องมานั่งอย่างเงี้ย Hunter Z29 ครับ ลำบากนิดนึงหาที่ตียากครับช่วงนี้ ฝากผลงานไว้ด้วยครับตีไปคอกลับตีไปคอกลับใช้งานง่ายมากง่ายสุดๆเลยครับตัวนี้ อย่าลืมลองใช้ดูนะครับ Hunter Z29 ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปหน่อยไหม มีตัวด้วยครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นไหม เยอะ น้ำลึกด้วย น้ำลึกด้วย โอ้ครับโดน เอาจนได้ครับ Hunter Z29 ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวนี้หมายมันหายากก็ต้องบุกๆลุยๆกันอย่างนี้หน่อยครับ ตรงที่ผมยืนเนี่ยผมยืนจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้นั่งนะเนี่ย โคตรเสียวเลย โอเคครับถ่ายรูปครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ ส่วนใหญ่เหยื่อที่ผมทำออกมาเนี่ยจะเน้นให้มือใหม่ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ ได้ทั้งตัวปลาเล็กปลาใหญ่ครับตัวนี้ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter Z29 บับ หมดแล้วมั้ง นี่ตามมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ปลาอยู่ไหนวะ ปลาอยู่ไหนวะ อยู่ในเนี่ย ซูมแบกดูดิ
เดี๋ยวผมแบกให้ เสียงอยู่ไหน
หนูไม่ไปกัดไอ้แบงค์วะ
อะไร
ปลาดิ บึ้ม ตดแตกเลยเห็นกับ นี่ไง นี่ไง Hunter Z29 ครับ อันนี้ก็เป็นแอ่งน้ำเล็กๆข้างทางนะครับ แล้วก็ลองตีดู เข้ามามดก็กัดโอ้ย โอเคครับ ตัวหนึ่งนี่ใช้ได้นานมากนะครับเนี่ยตัวนี้ได้ปลาประมาณ60กว่าตัวแล้วครับ เละ แต่ action ก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter Z29 มดกัดโอ้ยโอ้ยกัดตา